สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดหน้าแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วไม่ได้เปิดหน้าเพราะว่าแต่งหน้าแล้วหน้าเทามากไม่รู้เป็นเพราะอะไรน่าจะเกี่ยวกับรองพื้นเนาะวันนี้ก็คือแบบดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราได้ช่างแต่งหน้า import มาจากเมืองไทยเลยค่ะ เป็นมือหนึ่งของเมืองไทยเลย ใครเหรอคะคุณแม่พี่น้องฉัดหรือเปล่า <laughs> พี่น้องฉัดดิวไปนะคะ แต่พี่น้องฉัดไม่ว่าง วันนี้ก็เลยได้คุณจิ๊กนวรัตน์มาแทน <laughs> ล้อเล่นค่ะ ช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ ใครที่แบบไม่ได้ไปทำงานที่ทำงานปิดนะคะ ก็แวะเข้ามาดูช่องของปูเป้ได้นะคะ แก้เหงาคลายเครียดเนาะเอ๊ะคลายเครียดได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ item ที่จะพาทุกคนเล่นเนาะพอดีเมื่อวานไป dm ค่ะ แล้วก็ไปเดินดูไอ้ตรงที่มันเป็นเคาน์เตอร์ของสีทาเล็บ ปกติจะใช้สีทาเล็บของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปดูว่ามันมีสีทาเล็บใหม่มาไหมมีแบบสีออกมาใหม่ไหมจะซื้อเก็บไว้อะค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบทาเนาะเมื่อวานก็ได้สีใหม่มา2สีนะทุกคน สีฟ้ากับสีแบบ ชมพู ชมพูเงินเงิน ชมพูประกายเงินนะคะ แล้วก็ตาก็ดันเหลือบไปเห็น item ที่เขาบำรุงเล็บบำรุงมือค่ะ แล้วราคามันแบบถูกมากๆ คือเหมือนอยากจะซื้อแจกเลยค่ะทุกคน แต่ละตัวของเขาราคาอยู่ที่ไม่เกิน3ยูโร เดี๋ยวดูตัวแรกที่บูเป้เอามาก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น peeling oil นะคะ เอาไว้แบบว่าขัดมือสครับมือต่างๆ เพื่อให้แบบว่ามือเรานุ่มนุ่มขึ้น แล้วก็แบบว่าให้ดูสะอาดสะอ้านผลัดเซลล์ผิวที่แบบบนมือเราที่มันตายแล้วอะค่ะ ให้มันหลุดออกไปเนาะ ตัวสครับของเขาต้องบอกเลยแบบมันเล็กๆอะค่ะทุกคน แล้วมันนุ่ม มันไม่แบบบาดมือหรืออะไรเลยนะ บวกกับ oil ด้วยทำให้มันลื่นๆนะ คือดี แล้วก็กลิ่นนี่แบบดีเวอร์วังอลังการมากค่ะ จริงๆ ตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเซรั่มมือเนาะ เราขัดล้างมืออะไรเสร็จเราก็ใส่เซรั่ม อันนี้ก็ทำให้มือเรานุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวที่แบบมันแข็งๆข้างๆเล็บมันก็นุ่มขึ้นด้วยเนาะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากนะ ก็อยู่ในแบบปานกลางเนาะอันนี้ แต่ว่ากลิ่นอะหอมมากค่ะ กลิ่นแบบเลิศ ตัวที่3เป็น Gloss Spray นะคะสำหรับแบบว่าเราทาสีเล็บเสร็จเราก็ฉีดเนาะให้มันแบบมีความมันเงา แล้วก็ตัวแบบข้างๆเล็บก็จะได้แบบว่าดูชุ่มชื้น ตัวที่4ปูเป้ได้มาเป็น Quick Dry Spray นะคะ ก็คือไว้ฉีดสำหรับให้มันแห้งไว สีทาเล็บของเราแห้งไวนะ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันแต่แอบได้น้อยนิดหนึ่งค่ะ กลิ่นไม่มีนะคะ คือแบบเป็นแบบไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอมใดๆนะคะ จริงนะ ฉีดไปแล้วไม่มีน้ำหอมนะ ธรรมดาค่ะกลิ่นแบบธรรมดา เนี่ยค่ะ ได้มาทั้งหมด 4 ตัวนี้นะคะ แล้วก็พอใช้ไปแล้วปูเป้คิดว่าปูเป้จะไปเอา hand cream ของเขามาด้วย เพราะว่า hand cream น่าจะหอมแน่นอนเลย ต้องไปตำ hand cream มาอีกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูปูเป้ peeling มือให้ดูแล้วก็เดี๋ยวทาสีเล็บให้ดูเนาะแต่วันนี้ที่เราจะทาให้ทุกคนดูก็คือเราต้องการทาสองสีนี้ค่ะ ก็คือจะทาที่นิ้วนางด้วยสีแบบว่าเงินชมพูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนสีเล็บอื่นๆ เราก็จะทาด้วยสีแดงออกเลือดนกนิดๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้มมากนะ แบบสวย ตอนนี้ขอขัด peeling มือก่อนเนาะ อุ้ยทุกคนค่ะ มันมีความหอมมาก อุ้ย เดี๋ยวนะหอมเหมือนดอกมะลิบ้านเราเลยอะ ปูเป้ขัดแรงไปไหมคะ ไม่แรงเนาะ เพราะว่าตัว peeling เขาค่อนข้างเล็กมาก แล้วก็แบบทำให้เราไม่ระคายเคืองนะคะ ไม่แสบ แล้วก็แบบว่ามีความละมุนมากเหมือนกับมันละลายไป ค่อยๆละลายไปค่ะ มันไม่ได้ขูดผิวหนังของเราอะทุกคน ด้วยความที่มันมี oil ด้วยแหละ มันก็ทำให้แบบ มันลื่นขึ้นนะคะ เออโอเคอยู่นะ กลิ่นนี้ก็โอเคเลยค่ะทุกคนชอบเลยอะ ทุกคนไปตำเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่2ออย95เซนต์เท่านั้นเองนะคะ ทุกคนต้องตำนะ ใครไม่ซื้อแม่ซื้อนะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูรูปอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนมันดี ไป ไปเลยค่ะ ออกไปซื้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ใช่สิวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> วันจันทร์ค่ะ ไปซื้อได้เลย อุ้ยทุกคนดีอ่ะ ชอบค่ะอาบูเบ้เช็ดออกหน่อย เลิศนะ เลิศ หอมมากทุกคนอยากจะบอก ในส่วนของน้ำยาล้างเล็บเขาก็คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าเคยใช้อยู่แล้วก็จะรู้นะว่า เขาจะล้างแล้วแบบพวกสีแดงๆ หรือว่าสีของสีทาเล็บมันจะไม่ได้ติดมาที่เล็บหรือตัวเนื้อของเราเนาะค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็มีความมันชุ่มชื้นไม่ทำให้เล็บหรือว่าบริเวณรอบๆเล็บเราแห้งเนาะ ต่อไปเรามาลงตัวนี้กันค่ะ มันเปิดจังใสแล้วทุกคน เอา ได้แล้ว แล้วก็บีบขึ้นมาหน่อยนะคะ บีบมันขึ้นมาแล้วก็หยดนะ สัก2หยดแล้วกันนะ นี่ อีกข้างหนึ่งนะคะ สักประมาณ2หยดกำลังพอดีค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่1ออย59เซน หรือเปล่าปูเป้ไม่แน่ใจแต่ก็ประมาณราวๆนี้แหละค่ะ หรือไม่ก็2ออย59เซนเนาะไม่มีเกิน3ออยนะที่ปูเป้ซื้อมา นี่ หอมเหมือนกันนะทุกคนหอมมากเลยอะทั้งสองอันเลยอะ เฮ้ยทุกคนต้องไปลองอะคือแบบ หอมมากๆดูค่ะมือแบบ ดูดีขึ้นมาทันทีไหมทุกคน ดูมีความแบบ ชุ่มชื้นความหยาบกร้านก็ลดน้อยลงต่อไปเรามา ทาเล็บกันนะคะ ปูเป้ก็จะทาเป็นสีนี้สีทาเล็บของเขาที่ปูเป้ติดใจเนี่ย คือเวลาเราเปิดทาใช่ไหมคะสีถ้ามันคุณภาพไม่ดีอะทุกคน พอเราทาไปได้สักเล็บที่ 4-5 อะมันจะเริ่มมีความหนืดแล้วนะแต่ตัวเนี้ยทาครบ10เล็บนะคะสีก็ไม่มีความหนืดค่ะเมื่อก่อนปูเป้เคยใช้ของ ชาแนลนะคะชาแนลก็ใช้ดีแต่ว่า มันก็ไม่ได้ติดทนนานเนาะชาแนลอะ แต่ว่าสีของเขาค่อนข้างแบบ แห้งไวแล้วก็สวยอะสีแบบสดใสเลยอะ ตัวนี้ก็จะมีความคล้ายชาแนลมากสีมันจะ สดใสแวววาวแล้วก็มีความแห้งไวเหมือนชาแนลด้วยนะ แต่ข้อดีของเขาคือเขาถูกกว่าชาแนลไง ใช่ไหม เราควรซื้อใช่ไหมถ้าถูกกว่าสินค้าอะไรก็ตามเนาะ ถูกกว่าของแบรนด์เนมนี่ก็คือแบบเลิศเนาะ คือต้องบอกก่อนไปเห็นในทีวีอ่ะมีดาราคนหนึ่งอะค่ะเขาทาแบบว่าสีแดงแบบนี้แล้วเขาก็ทา ตรงนิ้วนางเป็นสีเงินแต่ปูเป้ไปหาสีเงินมันไม่ได้ไงปูเป้ก็เลยเอาแบบ ชมพูอมเงินแวววาว มานะคะ ดูซิว่ามันจะแทนกันได้ไหมมันจะสวยได้ไหม คิดว่าน่าจะแทนกันได้นะ ดูสิคะทุกคนมันมีความแบบว่าสวยเนาะ โอเคอยู่นะมีความพูดดีมากเลยสีแบบแวววาวอะ ชอบค่ะปลื้มปลื้มปลื้ม ทำเล็บอยู่บ้านนะ กักตัวก็พากันทำสวยอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าร้านปิดหมดเนาะไม่มีร้านให้เราไปทำได้อยู่นะทุกคน สวยเลยแหละ นี่ อ้าว เอามันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ในกล้อง แต่ถ้าได้เป็นสีเงินคือจะสวยมากนะคิดว่านะคะ ทุกคนมองไม่เห็น การทาของเป้ อ่ะ ชวิง ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรจับให้ทุกคนดู นี่ ปูเป้ไม่ได้ซื้อตัวที่แบบเคลือบตัว cover เขามานะคะ เดี๋ยววันหลังไปอีกค่อยซื้อ วันนี้จะลองตัวไอสเปรย์ของเขาดูค่ะ ที่มันให้ความมันความแวววาวของสีหลังการทาสีแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวปูเป้จะให้ดูค่ะ คือวันนี้ค่อนข้างปลื้มมาก คือ3ตัวนี้คือปลื้มสุดๆนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ก็เอา item สุดประหยัดราคาย่อมเยามากๆนะคะ มาให้ทุกคนเล่นกันในช่วงกักตัวเนาะจะได้ไม่เบื่อนะคะ อยู่บ้านก็ทำให้ตัวเองสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ยิ่งมีเวลาอย่างนี้ก็เพิ่มความสวยให้กับตัวเองเนาะใครที่แบบว่าอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อได้ที่ DM เนาะราคาถูกจริงๆค่ะ ถูกอย่าบอกใครเลยซื้อแจกแบบ ซื้อแจกไม่เสียดายอะทุกคน <laughs> ถูกจริงๆอะแต่ละตัวไม่เกิน3 ยูโรนะคะ ไปหาดูกันได้นะคะแล้วก็ปูเป้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ปูเป้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จะได้เตือนให้ทุกคนได้เข้ามาดูคลิปของปูเป้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย